นี่นะครับ นี่ครับ นี่
สวัสดีครับ วันนี้น้าบอลจะมาลองเจ้าใบตัดหญ้าขนาด 16 นิ้วตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งใบตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เป็นใบเลื่อยเก่านะครับ ที่เราได้นำมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมา รับมาเจาะแล้วก็ทำเป็นใบตัดหญ้านะครับ ซึ่งเหล็กของเขาจะเป็นเหล็กที่ มีความกล้านะครับ พอสมควรนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเหล็กที่มีความกล้านะครับ แล้วก็แข็งนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่เบานะครับ เบาแล้วก็ความคมนี้ก็จะคมนานนะครับ เดี๋ยวน้าบอลจะมาลองตัดหญ้าด้วยเจ้าใบ 16 นิ้วนะครับ ด้วยเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องตัดหญ้าราคาถูกนะครับ ที่น้าบอลสั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 2,200 นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า เป็นของแบรนด์ของจีนนะครับ ซึ่งมีชื่อย่อว่าเอิร์ธนะครับ ก็รู้สึกว่าก็จะใช้ดีพอสมควรครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกับใบตัดตัวนี้นะครับ ใบตัดตัวนี้คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือมีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ความคมที่คมนานนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กกล้านะครับ เป็นใบที่ทำจากใบเลื่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดใบเก่าออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับว่าเสียงของใบตัดหญ้าตัวเก่านะครับ มันจะดังอย่างไรนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใบที่เป็นเหล็กนะครับ ก็จะดังประมาณนี้นะครับ ส่วนใบใหม่ตัวนี้นะครับ ซึ่ง นี่นะครับ ใบใหม่ตัวนี้นะครับ เขาเป็น ใบเลื่อยนะครับ ซึ่งจะมีความแข็งของเหล็กที่มากกว่าเจ้าใบเก่านี้นะครับนี่นะครับความแตกต่างนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ 16 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ เสียงของเหล็กกล้าครับ นี่เห็นไหมครับ เสียงเขาจะ คล้ายๆระฆังนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเสียงของเจ้า ใบเลื่อยที่เราได้นำมาทำเป็น ใบตัดหญ้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่แล้วเดี๋ยวผมจะไปตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่นะครับเห็นไหมครับ16 นิ้วเลยนะครับใบตัดตัวนี้นะครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับใบตัดตัวนี้นะครับเราจะใช้ ตะไบรับเนี่ยนะครับเขาจะแข็งมากนะครับทำให้รับกับตะไบนี่รับยากมากครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันจะแข็งนะครับก็ต้องใช้หินเจียนะครับรับนะครับก็ เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเหล็กเขาแข็งนะครับแต่ว่าความคมก็จะอยู่ได้นานนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับเอิร์ธนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องตัดหญ้าของแบรนด์ของจีนนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่คุ้มค่า นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า4 จังหวะที่คุ้มค่ากับการลงทุนซื้อนะครับเพราะว่าราคาถูกมากๆนะครับแล้วก็กำลังของเครื่องเขาดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าจะแบก ใบตัดขนาด16 นิ้วนะครับไหวหรือเปล่าครับ โอเคครับ ครับก็ปรากฏว่านะครับตัดหญ้า ตรงนี้นะครับก็ปรากฏว่าใบตัวนี้นะครับตัดได้ดีมากนะครับแล้วก็เจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ สามารถจะใช้ใบตัดขนาด16 นิ้วนี่ครับได้แบบสบายๆมากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองตัด กิ่งไม้นะครับแล้วก็ลองตัดพวกต้นไม้ต้น เล็กๆนะครับดูกันนะครับว่า เจ้าใบเลื่อยตัวนี้นะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้าเอิร์ธตัวนี้นะครับ จะ ทำได้ดีแค่ไหนนะครับโอเคครับไปดูกันต่อครับ ครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมได้ตัดหญ้าในร่องของแตงมาแล้วนะครับ หญ้าก็ไม่รกเท่าไหร่นะครับคราวนี้เราจะมาตัดหญ้า แบบรกท่วมหัวกันบ้างครับแล้วก็หญ้าหนามากนะครับดูว่าเจ้าเครื่องตัดหญ้าเอิร์ธแล้วก็เจ้าใบตัดขนาด16 นิ้วตัวนี้นะครับ จะสามารถทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับโอเคเราไปดูกันต่อครับ นี่นะครับ ดูเพื่อนๆดูต้นผักกระเฉดต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใหญ่นะครับนี่ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ นี่นะครับ ขนาดความใหญ่นะครับ ดูเลยนะครับ เกือบเท่าแขนนะครับนี่ นะครับเปรียบเทียบนะครับนี่ นี่นะครับ ต้นใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับว่าเจ้าใบมีดตัวนี้นะครับ จะตัดได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เจ้า เครื่องตัดหญ้าจีนตัวนี้นะครับ ราคาถูกนี่นะครับ สามารถตัดตัวนี้ได้ไหมนะครับโอเคไปดูกันครับ นี่นะครับเพื่อให้เห็นกันชัดๆนะครับ ผมก็ได้แต่งออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ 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 นี่ นี่นะครับ ดับเครื่องครับ นี่นะครับ ดูเลยนะครับความใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับคือความใหญ่นะครับที่เจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ สามารถจะทำได้นะครับ แล้วก็เจ้าใบเลื่อยตัวนี้สามารถจะทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดใบเลื่อยให้ดูนะครับ ว่าใบเลื่อยจะเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากที่ตัดไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะใบตัดหญ้าออกมาให้ดูนะครับ ว่าใบตัดหญ้าจะบิ่นจะแหว่งหรือเปล่านะครับ โอเคเราไปดูกันต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าสภาพของใบตัดนะครับ หลังจากที่ผมได้ตัด ต้นนี้นะครับ ต้นผักกระเฉดนะครับ หรือว่าต้นกระถินนะครับ นี่นะครับ ผมตัด เป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ ของเจ้าใบตัดกันนะครับ นี่นะครับ สภาพของใบตัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าจะ เปิดขึ้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพ ของใบตัดนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปตัด ต้นไม้กิ่งไม้มานะครับ นี่นะครับ ก็ บิ่นไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้มัน ใหญ่นะครับ กิ่งไม้มันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใบตัดตัวนี้มันมีความยาวมากนะครับ ยาวถึง16 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูกิ่งไม้สิครับ ใหญ่นะครับ ก็คงจะไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ถ้าจะตัดกิ่งไม้ขนาดนี้ก็คงจะต้องใช้ใบเลื่อยนะครับ แต่นี่ผมลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใบตัวนี้นะครับ ฟังเสียงกันอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ เสียงเขาจะก้องมากนะครับ เพราะว่าเป็นใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงของเจ้า ใบมีด ตัดทั่วไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียงเขาก็จะแก้งแก้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่ค่อยกังวานนะครับ ส่วนใบนี้นะครับ ซึ่งเป็นใบเลื่อยนะครับที่ เป็นใบเลื่อยที่ได้ทำการเปลี่ยนเป็นใบตัดหญ้านะครับ ซึ่งมีความแข็งมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับคือเราจะใช้ตะไบ มาฝนเหมือนกับ ใบมีดทำท้องตลาดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าใบตัวนี้มันจะมีความแข็งมากนะครับ ต้องใช้ หินเจียนะครับ โอเคครับ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเสียงของเขาจะ ดังปิ้งนะครับ นี่นะครับเหมือนกับระฆังนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น้าบอลก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเป็นที่รักของทุกคนนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
It's hard to leave your bed.